ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกบันไดขอกะมา ย้อนอยากได้เห็ด เห็ดกำลังออกก็ได้ต้องมา
คันบ่มาเอาเขาเห็ดกะสิบานก่อน
เอออยู่
ก็เลยต้องมาล่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดกำลังงามงาม หาวนำเห็ดหลายคัก
เขากำลังงาม ดอกหนึ่ง สองดอกมาเลย ให้น้องมานำ ติดกัน โอเค สามดอกมองนี่ บ่ สองดอกสามดอกสี่ดอกมองนี่มันนั่นถือก อันนั้นบักหอยกินเบิดแมงจุจีกินเบิดเนี่ย พวกนี้เขาจะตัดให้เบิ่ง งามงาม จังพวกนี้แมงจุจีไอ้บักหอยเจาะ ขนจงโปงเจงเปงอยู่เนี่ย ดอกหนึ่ง บาววัดอร่อย งามคัก มืดได้เด้พี่น้องมืดได้เด้เนี่ย งามแห้ง เอ๊ะ วันนี้ได้แต่ดอกมันอ่ะ ได้แต่ดอกก็เอา ถ้าขามันเป็นอย่างเด้ ขางามงาม เอา อันนี้ก็ได้คำหนึ่งแล้วเว้ย ได้คำหนึ่งอยู่เนี่ย เห็นบ่ ดึงเอาบางหัน หน่อยๆแน่ๆ พวกนี้ บ่าวเบิดอรด เฮ็ดบ่มีหนอนบ่มีหยังแต่ว่าหัดบักหอยกิน ผักผักไป มันรุ่นดอกนี่บาดนี้มันสิเป็น เป็นจังไดเอ้ยบ่าวอีกแล้วพี่น้อง มันบ่แม่นว่าดอกบักหอยกินไปเบิดเครื่องโตโลดพุ่นน่ะ งามแห้ง อัน นี้ก็คือหน่อยกิน อืมพออีกแล้วพี่น้องมาลุ่นอีกแล้วมาลุ่นลุ่น สองดอกเนี่ย โอ้นะโกนจงกงคือเก่าเอ้ากล้องก็ดี ตั้งก็ว่าอยากอยู่ นี่ แทงบดปาดคัก แทงขามัน ดอกหนึ่งมารุ่นดอกนี่ นี่เดี๋ยวเป็นจังได โอ้ยโกนจงโป่งคือกันมึงแน่พี่น้องซองสอดจงโป่งเลยหุ่น เฮ้ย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  มาข้างนอก ซองสอดเลย หอยกิน กำลังงามงามอ่อนๆซะแล้วพวกนี้ เบิ่งเนี่ยเด้ ดอกนี่เด้พี่น้องเป็นตางามอยู่นี่ รุ่นต้นนี้กันนะมันโกนคือหมูบ่โอ้บ่โกนเลยโอ้นิดเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น่ะแข็งดีคัก ปวดปวดว่ะ งาม ไก่โพด งามงามใช่ไหม เจออีกแล้วจะให้รุ่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงดอกนี่ โอ้ คือนอน เฮ็ดตุปุจังสี่เบิ่งแน่พี่น้อง ดอกนี่ดอกหนึ่ง ปาดงามตอนนี้ ซึ่งมันจะเป็น มึง ตั้งกล้องให้ดีก่อน ก็สิปาดให้เบิ่ง มัน บักหอยกิน โอ้น่ะงามคัก มันเป็นลายๆสิว่ามันหนอนเนี่ยนี่ งามงามงามเห็ด ตัวนี้เด้บัด อืม อุ้ยตาย ต้องถือหัวมันแห้งโหด นี่ก็งามอยู่ว่ามีหนอนพี่น้อง มีแต่บักหอยจอให้มันเป็นโกนจงปงจังเปงเบิด เนี่ย มือก็ไปต้องแห้งถือดอกมันหักซ้ำ คัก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  เขาเจอเห็ดเผิงขาลายพี่น้อง เห็ดเผิงขาลายสีส้ม นี่ตัวนี้ขาอันบ่ลายแบบ ธรรมดามันเป็นเป็นขาลายมันอีกเป็นอีกชนิดหนึ่ง ชนิดนี้ขาสีขาว หัวสีส้ม แล้ว นี่ขาลายใช่ไหม ฝนตก โอ้น่ะ งามคัก นี่ขาเขาไล่พี่น้อง นี่ละเห็ดที่ได้ มื้อนี้แข่งฝนไปเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ยเอาเห็ดอันเห็ดตอมานำหน่อยหนึ่งข้อยสิมาหมก มันกำลังมันดอกมันหน่อย ดอกน้อยๆนึงข้อยสิมาหมกใส่ปลาซั่นเด้ แซ่บๆอันนี้เห็ดซุมนี้ข้อยสิมื้ออื่นข้อยจั่งสิล้างมัน มื้อนี้เอาใส่ถังถังน้ำแข็งไว้ซะก่อน เนี่ย ถังก้อนน้ำแข็งไว้กัน เห็ดเผิ่งขาลายเนี่ยข้อยแล่นไปเอาเนี่ย งามงามพุ่นน่ะ